ครั้งแรกของรายการเรียลิตี้มืองไทยกับการเฟ้นหาสุดยอดนักมวยไทยฉบับเล่นพึ่อก้าวไปสู่สังเวียนเดอะแชมป์พร้อมรางวัวลค่ารวมกว่า1น1ล้านบาทกับสุดยอดตำนานมวยไทยสมรักคำสิทธ์เขาทรายแกแล็กซี่สามารถพยักกระดูเจริญทองเกียรติบ้านช่อง รับสมัครผู้ที่มีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยอายุ18ถึง25ปีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันเสาที่4กรกดาษมนี้น้นาน,านาวแอดสยามสยามสแควร์ซอยเวลา9นาฬิกาถึง11นาฬิกาเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อก้าวไปสู่เส้นทางถือผ้าใบกับเราเจอ c แชมป์สังเวียน10ปัน้นยอดมวยไทย